เจนนี่และเบนกำลังจะแต่งงานกัน พวกเขาต้องการจองโรงแรมสำหรับทำพิธีแต่งงานและงานเลี้ยง ดังนั้นพวกเขาจึงไปหาคนวางแผนงานแต่งงานเพื่อดูตัวเลือกสถานที่ เธอบอกพวกเขาว่ามีเพียงสามโรงแรมที่ว่างในวันที่พวกเขาต้องการ และโชว์รูปภาพให้พวกเขาดู เขาควรเลือกโรงแรมไหน ลองดูหน้าต่างชั้นสามของโรงแรมแรกใกล้ๆสิ ในหน้าต่างสุดท้ายทางด้านขวา มีเงาที่น่ากลัวของสัตว์ประหลาดปรากฏขึ้นและหายไป ถึงจะเป็นโรงแรมห้าดาว แต่ไม่มีใครอยากจะแต่งงานในสถานที่ที่มีผีสิงหรอก เว้นแต่พวกเขาจะเป็นสมาชิกครอบครัวแอดดัมนะ ส่วนโรงแรมที่สามเป็นโรงแรมสองดาว คงไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดงานแต่งงาน ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดคือโรงแรมที่สอง เลือกได้ดี คนวางแผนงานแต่งงานกล่าวและคุณก็โชคดีเพราะจริงๆพวกเขามีข้อเสนอส่วนลดมากมาย หากคุณตอบปริศนานี้ได้ถูกต้อง คุณไม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องจัดงานด้วย ปริศนาคือ ผู้ที่มีมันไม่พูดถึงมัน ผู้ที่เอาไปไม่รู้เรื่อง ผู้ที่รู้จักมันไม่อยากได้มัน มันคืออะไร คุณรู้คำตอบหรือเปล่ามันคือเงินปลอม วันรุ่งขึ้น เบนและเจนนี่ไปที่โรงแรมเพื่อเลือกห้องจัดงานที่ดีที่สุดสำหรับงานเลี้ยงของพวกเขา ผู้จัดการโรงแรมพาพวกเขาไปยังห้องสามห้องที่พวกเขาสามารถใช้จัดงานได้ตามต้องการ ตั้งแต่พิธีการไปจนถึงอาหารค่ำและ after party พวกเขาควรเลือกห้องไหนคุณเห็นรูหนูเล็กๆที่มุมห้องจัดงานห้องแรกไหม ทั้งคู่ไม่ต้องการแขกที่ไม่ได้รับเชิญในงานปาร์ตี้ สำหรับห้องจัดงานที่สอง โคมระย้าดูเหมือนว่าจะสามารถตกลงมาได้ทุกนาทีเลย มันไม่ใช่ตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ดังนั้นพวกเขาควรเลือกห้องจัดงานห้องที่สาม ถึงเวลาที่เบนและเจนนี่จะเลือกเมนูอาหารในงานแต่งงานแล้ว เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องจ่ายค่าสถานที่ พวกเขาจึงยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อให้แขกในงานได้กินอาหารแสนอร่อยจนลืมไม่ลงด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเรียกเชฟมิชลินสตาร์สามคนที่แตกต่างกันมา แต่ละคนเตรียมอาหารที่แตกต่างกันและเสนอให้ชิม พวกเขาควรเลือกเชฟคนไหน และควรเลือกจานไหนแม้ว่าอาหารที่เชฟคนที่สองทำจะดูดีไม่มีที่ติ แต่คุณเห็นหางหนูห้อยลงมาจากหมวกเชฟหรือเปล่านี่เขาเลียนแบบเอาหนูมาใส่ในหมวกเหมือนรัฐทุยใช่ไหม ผ่านดีกว่าเนอะ จานที่สามดูเหมือนสปาเกตตี้ใช่ไหมล่ะ ไหนลองดูอีกครั้งสิ จริงๆแล้วพวกมันเป็นงูที่ผอมมากตั้งหาก รสชาติแบบแปลกใหม่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ดังนั้นพวกเขาควรเลือกเบอร์เกอร์คลาสสิกที่เชฟคนแรกทำจะดีที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะกล่าวคำปฏิญาณในงานแต่งงาน เจนนี่ต้องเลือกชุดที่ใช่ก่อน ดังนั้นเธอจึงไปที่ร้านกูตูเพื่อดูคอลเลกชันชุดแต่งงานของพวกเขา เธออธิบายให้นักออกแบบทราบถึงสไตล์ของชุดที่เธอต้องการสำหรับพิธีของเธอ ดีไซเนอร์บอกว่าเขามีชุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอและจะนำไปให้หากเธอตอบปริศนาของเขาถูกต้อง หากชุดหนึ่งชุดใช้เวลาแห้งหนึ่งชั่วโมง ชุดหกตัวจะใช้เวลาแห้งกี่ชั่วโมง ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอยู่ดี เพราะพวกมันจะแห้งพร้อมกันทั้งหมด เบนมีของชิ้นสุดท้ายที่ต้องซื้อสำหรับงานแต่งของเขา และมันคือสิ่งที่ผูกมัดสองคนเอาไว้แต่ใส่ได้แค่คนเดียว คุณคิดออกไหมว่ามันคืออะไร แน่นอน แหวนแต่งงานยังไงล่ะ เบนมุ่งหน้าไปยังร้านขายเครื่องประดับเพื่อซื้อสิ่งที่เป็นสีน้ำเงินสำหรับเจ้าสาวของเขา เจ้าของร้านโชว์แหวนแต่งงานที่มีพลอยสีน้ำเงินสามแบบให้เขาดู เขาควรซื้อวงไหน แหวนวงที่สองมีการสลักตัวอักษรไว้ด้านใน ดังนั้นจึงต้องเป็นของคนอื่นมาก่อน พลอยวงที่สามมีรอยแตกเล็กน้อย นั่นหมายความว่ามันทำมาจากแก้วหรืออาจจะเป็นพลาสติก ดังนั้นเบนควรเลือกซื้อแหวนวงแรกที่มีไพลิน ต่อไปเบนและเจนนี่กำลังส่งการ์ดเชิญให้คนอื่น โรงพิมพ์แห่งหนึ่งเสนอการ์ดเชิญที่แตกต่างกันสามแบบ พวกเขาควรเลือกแบบไหน คุณจำชื่อโรงแรมที่พวกเขาจองได้ไหม มันคือ Sunrise Lodge แต่การ์ดเชิญแรกเขียนว่า Sunset Lodge ดังนั้นอันนี้ไม่ควรเลือก ส่วนการ์ดเชิญใบที่สาม ชื่อของพวกเขาถูกพิมพ์เป็นเบนนี่และเจน ผิดคู่แล้วล่ะ ดังนั้นเขาควรเลือกการ์ดเชิญที่สอง ก่อนงานแต่งงานมีเพื่อนสามคนมาเยี่ยมพวกเขา หนึ่งในนั้นนำภาพวาดให้มาเป็นของขวัญวันแต่งงาน แต่ทั้งสามคนอ้างว่าเป็นศิลปินตัวจริงที่วาดภาพนี้ขึ้นมา มีสองคนโกหก คุณพอจะเดาออกไหมว่าใครคือศิลปินตัวจริง ดูลายเซ็นบนภาพวาด มันคือเดนิส ทีนี้มาดูสร้อยคอของเพื่อนคนที่สามกัน มีตัวอักษรดีอยู่ ดังนั้นเขาต้องเป็นเดนิส ศิลปินที่วาดภาพนี้แน่ๆ ในที่สุดก็ถึงวันแต่งงาน แขกของเบนและเจนนี่เริ่มมาถึงกันแล้ว อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมสังเกตเห็นบุคคลที่น่าสงสัยสามคน ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รับเชิญ ลองดูสามคนนี้ คุณบอกได้ไหมว่าคนไหนไม่ควรอยู่ในงานแต่งงาน คุณเห็นสายรัดข้อมือของโรงแรมที่เขียนว่าเบนกับเจนนี่ที่คนที่สองและสามใส่ไหม นั่นหมายความได้อย่างเดียวว่าพวกเขาได้รับเชิญจริงๆ ดังนั้นจึงเป็นผู้ชายคนแรกที่ตีมึนเข้างานแต่งงาน ขอโทษนะเพื่อน อย่าหวังมากินฟรีเลย หลังจากพิธีการเสร็จสิ้นก็ถึงเวลาปาร์ตี้แล้ว ขณะที่เบนและเจนนี่กำลังเต้นรำ มีคนทำเครื่องดื่มหกใส่ชุดของเจนนี่ แต่ไม่มีคนเห็นว่าเป็นใคร เจนนี่สะดุดตากับสามคนที่สามารถทำแบบนี้ได้ ลองดูที่พวกเขา คุณบอกได้ไหมว่าใครทำชุดของเธอเลอะ ผู้ชายคนแรกมีจุดบนเสื้อคล้ายกับคราบจากเครื่องดื่มที่หก แต่จริงๆแล้วพวกมันเป็นแค่ลายของเสื้อ ดังนั้นจึงไม่ใช่เขา ผู้หญิงคนที่สามดูสะอาด แต่ชายกระโปรงของสาวคนที่สองดูสกปรก ดังนั้นต้องเป็นเธอแน่ๆ หลังจากทุกอย่างจบลง เบนและเจนนี่อยากถ่ายภาพเพื่อเก็บช่วงเวลานี้ไว้ตลอดไป แต่ลองดูสิ มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น คุณเห็นไหมว่ามันคืออะไร คุณเห็นผู้หญิงที่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้และมองดูพวกเขาไหม เธอสวมหมวกแม่มด แต่นี่เป็นพิธีแต่งงานไม่ใช่คอสตูมปาร์ตี้ น่าขนลุกสุดๆเลย หลังถ่ายรูปเสร็จ จู่ๆเจนนี่ก็หายตัวไป ทันใดนั้นแม่มดก็ปรากฏตัวต่อหน้าเบนและพูดว่า
เจ้าจะได้จูบเจ้าสาวหากเจ้าสามารถหาได้ว่าตัวจริงที่เจ้ารักคือใคร
จากนั้นเจนนี่สองคนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเบน คุณบอกได้ไหมว่าใครคือภรรยาตัวจริงของเขา จำภาพงานแต่งงานได้ไหม เจนนี่คนซ้ายคือตัวจริง เพราะเธอมีรอยสักฝั่งเดียวกับในรูป เมื่องานแต่งงานของเบนและเจนนี่สิ้นสุดลง ฮ่า ถึงเวลาที่พวกเขาจะเลือกสถานที่ฮันนีมูนแล้ว พวกเขาไปที่บริษัทนำเที่ยวเพื่อจองทัวร์ ตัวแทนท่องเที่ยวเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่แตกต่างกันสามแห่ง ได้แก่อีบิซา คาน และแคริบเบียน พวกเขาควรไปที่ใด คุณเห็นการพยากรณ์อากาศบนทีวีในออฟฟิศไหม มันระบุว่าสภาพอากาศในอีบิซาจะมีลมแรงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และที่เมืองคานฝนจะตก ดังนั้นพวกเขาควรเลือกทะเลแคริบเบียนและเพลิดเพลินกับแสงแดด ตัวแทนท่องเที่ยวบอกว่าเธอสามารถอัปเกรดตั๋วเครื่องบินเป็นชั้นธุรกิจได้ฟรี เพราะเธอถือว่าให้เป็นของขวัญแต่งงานแก่ทั้งสอง แต่จะต้องไขปริศนานี้ให้ได้ก่อน อะไรสามารถเดินทางรอบโลกได้ในขณะที่อยู่แค่ตรงมุม มันคือสแตมป์